สวัสดีครับทุกคนเจอกันอีกแล้วผมนกจากช่อง Nokranger ครับก็อีกเช่นเคยครับผมวันนี้เรายังอยู่กันในเกม Tower of Fantasy ครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ แบนเนอร์ตัวใหม่ Simulacrum ตัวใหม่ครับผม หลินครับ ก็สำหรับผมเนี่ยก็เปิดเป็นตัวละคร C6 ไปแล้วนะตัวนี้เรียกว่าเป็นตัวอวยเลยแล้วกันครับสำหรับ Simulacrum ตัวนี้ครับหรือตัวละครตัวนี้นั่นเองครับผม ถามว่า ทำไมถึงเลือกที่จะทำตัวนี้ C6 เป็นตัวแรกครับ
やるべきことが決まったら
มัน
リストアップしておいて。
จะบอกไงเดี๋ยวมันเป็นตัวละครที่เราสามารถเอาใช้งานได้แบบหลากหลายมากเลยครับ เอาไปใช้ได้แบบหลากหลายมากครับ แต่ก่อนอื่นครับ ก่อนที่เราจะไปดูความสามารถของตัวละครครับผม เราไปดูกันหน่อยครับผม ประวัติเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้ครับ ชื่อก็ชื่อหลินครับผม เป็นเพศหญิง อาวุธที่ใช้ครับก็คือ Shadow Weave ครับ วันเกิดเกิดวันที่ 3 กันยาเดือนกันยาน่ารักทุกคนครับผม ส่วนสูงก็ประมาณ 165 ถึง 170 ชอบจังเลยผู้หญิงสูง เรามาดูในส่วนของลักษณะนิสัยกันก่อนครับผม ลักษณะนิสัยเนี่ยเจ้าหน้าที่อายุน้อยผู้เต็มไปด้วยออร่าความแข็งแกร่งก็แข็งแกร่งจริงๆครับเพราะว่าในส่วนของตัวละครหลินเนี่ยสามารถ adapt ได้กับทุกทีมเลยครับผม เธอเป็นคนรักความสะอาดขั้นสุดและรับไม่ได้ถ้าเห็นแม้แต่ฝุ่นละอองเธอชอบตั้งมาตรฐานสูงกับทั้งตัวเองและคนรอบข้าง โอ้มาตรฐานสูงด้วยว่ะ
やるべきことが決まったら
ลักษณะของเธอทำให้คนเข้าใจว่าหลินเนี่ยเป็นคนที่เข้มงวดกับกฎเกณฑ์มากทั้งที่จริงแล้วเธอเป็นคนที่เป็นมิตรและมีเหตุผล
リストアップしておいて。
พื้นฐานด้านการศึกษาสูงของเธอทำให้หลินกลายเป็นหลินในทุกวันนี้ทั้งเข้มงวดและเป็น perfectionist perfectionist ครับ เรื่องเดียวที่คนบ่นเกี่ยวกับหลินก็คือในช่วงกลางคืนหรือหลังเลิกงานเธอจะติดต่อได้ยากมากอ๋อก็แบบ เวลาพักส่วนตัวไงใครห้ามติดต่อครับผม ที่อยู่ที่ไหนครับไฮคอร์สเขต 7ครับสถานที่เกิดสไปร์มิลเลเลียครับผม ข้อมูลส่วนอื่นเกี่ยวกับหลินเนี่ยก็คือเธอเนี่ยเป็นลูกสาวคนเดียวของผู้ก่อตั้งมิลเลเลียครับแล้วก็ยังดำรงตำแหน่งเป็นอาคอนของเที่ยงนี้อาคอนก็น่าจะประมาณหัวหน้าอะไรประมาณนี้ครับ
何度も言ってるでしょ。私はモデルでもアイドルでもないの。
ของชั้นนี้นะ เธอถูกเลี้ยงดูมาเป็นเพื่อเป็นทายาทในการรับช่วงต่อหลายคนยอมรับหลิน ตั้งแต่ยังไม่ได้รับตำแหน่งทางการเลยซะด้วยซ้ำแสดงว่าทั้งสวยแล้วก็ทั้งเก่งครับสำหรับตัวละครหลินเนี่ยดูสิครับทำไมเราถึงจะไม่เลือกเปิดครับอวยมาขนาดนี้แล้วครับผม ด้วยหลินที่ต้องฝึกฝนการต่อสู้ตั้งแต่เด็ก ทำให้เลือกที่จะเป็นแนวหน้าในการต่อสู้มากกว่าอยู่กับกองเอกสารในออฟฟิศโอ้ใครจะชอบครับอยู่ในกองเอกสารตัวหนังสืออะไรก็ไม่รู้ครับผมเยอะแยะไปหมดเลย และผลลัพธ์ของสิ่งที่เธอทำออกมาได้ดีงามและงดงามตั้งแต่พื้นที่ใจกลางเมือง
やるべきことが決まったら
สู่พื้นที่ด้านล่างหลินเป็นบุคคลยอดนิยมของชาวเมืองมิลเลีย
リストアップしておいて。
ไม่เป็น บุคคลยอดนิยมได้ยังไงครับ เห็นป้ายหรือเปล่าครับผม ป้ายโฆษณาครับ อย่างใหญ่ครับผมยังมีรูปหลินขึ้นเลยครับผม ความชอบอะไรบ้างครับผม ชากลิ่นของน้ำยาซักผ้า แล้วก็ เต้าหู้โทฟุ เต้าหู้ แต่ถ้าหลินมาอยู่กับฉันก็จะเป็นไวฟุ จุดอ่อนครับผม แบคทีเรียคราบที่ซักไม่ออกครับ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับประวัติคร่าวๆของ ตัวละครหลินครับ ทีนี้เรามาดูกันหน่อยครับทำไมครับเราถึงจะต้อง มีตัวละครหลินใน ID ครับผม
やるべきことが決まったらリストアップしておいて。
อย่างแรกครับ สวยครับผม ดูสิครับ ทั้งสวยเป็น perfectionist ด้วยครับสำหรับแบบ ประวัติคร่าวๆที่เราได้ฟังมาเมื่อกี้นะ สำรวจแมปได้ง่ายมากขึ้นกว่าเดิมครับ ง่ายขึ้นยังไงครับยกตัวอย่างเช่น ลูก นิวเคลียสดำอยู่แบบกลางอากาศไม่มีที่ให้เราปีนเนี่ย เราทำยังไงครับ อย่างผมเนี่ยผมก็แบบจะบินมาที่ไกลแล้วก็มาเก็บใช่ไหมบินจากที่สูงไกลๆมาแล้วก็แบบมาเก็บ แต่ว่าสำหรับลินครับ เราสามารถ adapt ได้ครับผมก็คือ ยังไงนี่ครับ เราจะกดบินหนึ่งที ปื๊ด ทีนี้ทำไงต่อครับ ถ้าเรามีหลิน เราก็แค่กด skill ครับ นี่แบบนี้ แล้วก็บินครับ นี่ครับ แล้วกดบินต่อครับผม ดูครับ เป็นไงครับผม เมื่อกี้ผมพลาดอะนะ จริงๆมันสามารถแบบบินได้ตั้งแต่แบบวงแรกแล้ว ผมพลาดกดช้าไปหน่อยครับ <laughs> ประมาณนี้ครับสำหรับการสำรวจแมปนะ ต่อไปครับผมเคลียร์ดันประจำวันเนี่ยง่ายมากขึ้นกว่าเดิมครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่า ดันประจำวันเนี่ย ถ้าเกิดเราใช้ตัวละครหลินครับ เราจะไม่โดนในเรื่องของต้านทานธาตุครับผม พวกธาตุหลักที่เป็นธาตุไฟ ธาตุน้ำแข็ง ธาตุไฟฟ้า หรือกายภาพเนี่ยก็จะโดนต้านทานไปครับ แต่สำหรับตัวละครหลินเนี่ยจะไม่ได้รับ การต้านทานครับ แต่ก็จะไม่เพิ่ม damage สำหรับแพ้ทางธาตุด้วยเช่นกันครับผมก็แบบเป็นข้อเด่นแล้วก็ข้อด้อยนะ จะเรียกข้อด้อยไหมก็ไม่ด้อยขนาดนั้นนะเพราะว่ามันก็ ปกติอะตีปกติแค่ไม่ได้เพิ่ม damage แค่นั้นเองครับผม ต่อไปครับผม ต่อไปก็คือไต่หอครับ ไต่หอเนี่ย เราเรียกว่าเป็นโบนัสเลยครับ ในส่วนของการไต่หอครับ แต่ว่าตอนนี้เหมือนจะยัง bug อยู่นะ เจ้าตัวนี้ครับ การไต่หอแบบ มีเงื่อนไขครับที่จะสามารถใช้ได้แค่ธาตุนั้นๆเท่านั้นครับก่อนหน้านี้เนี่ยสัปดาห์แรกที่ตัวละครหลินมาครับเราสามารถลงได้ทุกหอเลยครับโดยใช้ตัวละครหลินครับตีเข้าทุกตัวครับผมเพราะว่าไม่ติด immune นั่นเองครับแต่สัปดาห์นี้เนี่ยเหมือนจะมี bug อะไรสักอย่างครับที่ทำให้ไม่สามารถใช้ตัวละครหลินในการตีและขึ้น damage ได้นั่นเองครับผม ก็ต้องรอแก้ bug กันไปครับเรียกว่าอันเนี้ยโบนัสทีเด็ดเลยครับทำให้เราแบบปั๊มคะแนนแล้วก็ติดอันดับได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับผม
やるべきことが決まったらリストアップしておいて。
ต่อไปครับ ก็เรียกว่าเป็นการจัดทีมแล้วกันได้มากยิ่งขึ้นครับผมไม่ว่าจะเป็นทีมน้ำแข็งสายฟ้ากายภาพไฟเราสามารถ adapt ตัวละครหลินเข้าไปได้หมดเลยครับผมเนื่องจาก skill Moonlight เนี่ย Moonlight Realm เนี่ยเราสามารถ ใช้ได้กับทุกธาตุครับเพิ่มความสามารถของทุกธาตุเลยครับผม ส่วนความสามารถรายละเอียดอื่นๆเนี่ยทุกคนสามารถไปอ่านได้ที่รายละเอียดของ skill หลินได้ครับ ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ สิ่งสุดท้ายครับที่ผมอยากจะฝากไว้สำหรับตัวละครหลินครับผม สวยครับ เป็นไงครับผมก็เป็นไงกันนะครับสำหรับการอวยตัวละครหลินครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่แบบกำลังลังเลครับว่า จะซื้อไม่ซื้อเนี่ย ก็คิดแบบนี้แล้วกันนะครับแค่เพียงความสวยหยิ่ง แค่นี้ก็เพียงพอแล้วป่ะ ได้โปรดท่านหลิน มองฉันด้วยสายตาที่เหยียดหยามเถอะนะ บายครับ เจอกันนะผมทุกคน